สวัสดีค่ะ ต่อกัน EP 2 ค่ะสำหรับการใช้บอททำ PDF นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเราทำ PDF ได้แล้ว แล้วก็เป็นคลิปที่ยาวมากเลย ก็เลยมีหลายคนนะคะ บอกว่ายาวไปอ่ะต่อเนื่องจากความเดิมตอนที่แล้วเนาะเราสามารถทำ AppSheet เนี่ย เราใช้บอทใน AppSheet สามารถออกเอกสารได้เรียบร้อยแล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามันยังไม่สะดวกในการใช้งานนะคะ อันเนี้ยแปมทำเสร็จแล้ว แต่กำลังจะให้ทุกคนได้ดูว่า เอ้ย พอทำเสร็จแล้วเนี่ย แล้วสิ่งที่แปมกำลังจะทำต่อเนี่ย มันจะสะดวกสบายขึ้นยังไง แทนการสลับไปดูไฟล์ที่เรา generate ขึ้นมาใน Google Drive ยังไงนะคะ พอเรากรอกข้อมูลใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ กด save แล้วก็รอสักครู่ค่ะ อันนี้เขาก็จะทำงานนิดนึง อ่ะ น่ะโผล่มาแล้วสำหรับหน้าผาที่เราสร้างขึ้นนะคะว่า 30 วันที่ 25 จริงไหม โอเค เพราะว่าจริงๆมันก็เก็บอยู่ในถังเดิมนั่นแหละ อันนี้แบบมีการลบของเก่าออกนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ มา คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าการทำปุ่มที่เปิดภายใน AppSheet ได้เลยอ่ะ มันทำง่ายแล้วมันทำได้ จะได้ไม่ต้องสลับกันเปิดไปเปิดมาระหว่าง AppSheet กับ Google Drive เพื่อจะดูไฟล์นะคะ ทำยังไงไปดูกันค่ะ แปมขออนุญาตลบรายละเอียดบางอย่างออก จะได้เริ่มทำให้ดูใหม่ ลบแล้วนะคะ มาเรามาเริ่มต้นกัน ข้างล่างเห็นเยอะๆไม่ต้องแปลกใจ เพราะจริงๆอ่ะแปมทำหลายฟีเจอร์เอาไว้อยู่ <laughs> เอาไว้ซอยทีหลังอ่ะ <laughs> แล้วก็สีมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย จะเห็นว่าสีมันจะมีความต่างไปนะคะ โอเค ถ้างั้นแปมเอาบางอย่างออกก่อน ข้างล่างนะคะ แปมเหลือไว้แค่ 3 ฟีเจอร์หลักๆละกันเนาะ ฟีเจอร์อีก 2 อันที่เห็นในช่วงคลิปแรก ใครไม่ทันสังเกตก็ไม่เป็นไร เราได้ทำกันอย่างแน่นอนอ่ะ มาเรามาออกเอกสารใช่ไหมคะ ในเมื่อเราทำการออกเอกสารตรงนี้ ก็จะมีเราทำออกเอกสารได้เรียบร้อยแล้ว เราจะพูดซ้ำทำไมเยอะแยะวะ มาเริ่มการผูกถังก่อน ต้องเข้าใจว่าในสิ่งที่เรา generate อะค่ะ เรา generate เอาไว้ใน Google Drive ถูกไหม เราก็ต้องไปดึงเขามาจาก Google Drive นี่ collection file กดตรงนี้เลย แล้วก็ไปหาโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ PDF ที่เราทำเอาไว้ นี่ ชื่อไฟล์นี้ ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละ ก็ create table ขึ้นมา ได้แล้วเอา 3 อันข้างล่างนี้ออกนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เขา แล้วก็สลับกันนิดหน่อย path เป็นไฟล์ ไฟล์เป็น text ปล่อยเขาสีเหลืองไม่เป็นไร ทีนี้ต้องกลับไปที่บอร์ดค่ะ เพื่อเอาชื่อที่เราตั้งไว้ copy เพื่อเอาชื่อที่เราตั้งเอาไว้ copy นะคะแล้วก็กลับไป ที่หน้าออกเอกสารเนาะ สร้าง Visual Column ค่ะ เป็นไฟล์ สร้างแอป Formula วางไว้เลยค่ะ อันเนี้ยจะเชื่อมต่อแล้วคอมมานะคะ แล้วก็ใส่ .pdf อันนี้เราคือชื่อไฟล์ถูกไหม เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าถึงสถานที่ที่เขาเก็บไฟล์เอาไว้ AppSheet Data เนาะ แล้วก็สกุลไฟล์ชื่อของแอปที่เราทำเนี่ย มันอยู่ในเบราว์เซอร์ตรงนี้นะคะ หรือจะอยู่ในนี้ก็ได้ ถ้าจะย้อนกลับไปก็อยู่ในนี้แหละ เนี่ยคือแอปกับ ID ของมันเนาะ คือใครขี้เกียจก็เหมือนดิฉันก็ก๊อปตรงนี้แหละ จนถึง 80 วางมันลงไป slash file นะฮะ ค่อนข้างเป็น case sensitive นะคะ สะกดให้เหมือนเป๊ะ เรียบร้อย เราใช้คำสั่ง concat เนาะ copy มาจากบอทเมื่อสักครู่ โอเค save สักหนึ่งรอบ เราจะยังไม่เห็นอะไรหรอก เพราะเรายังไม่ทำ front ด้าน front เลย เราทำอยู่ด้านหลังอย่างเดียว ด้าน back นะคะ ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลง เรามาที่ view ค่ะ สร้าง view นะคะ view PDF เลือกหน้าต่าง หน้าตาของเลือก table ของเอกสาร no ไม่ใช่ ไฟล์ เลือก detail ค่ะ เลือก left เนาะ manual ค่ะ นี่เริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้ว เอาไฟล์ออกค่ะ เราต้องการแค่ path เนาะ โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือ เซฟไปก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรากดเซฟอันนี้แล้วอะเราอยากให้มันเด้งไปที่หน้า PDF ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมาที่ออกเอกสารอีกรอบนึง finish view เป็น view PDF นะคะ เพื่อให้มันเด้งกันไป เซฟสักรอบ หลายคนที่เป็นมือใหม่มากๆ อาจจะงงนะคะว่าเอ๊ะก่อนตอนต้นคลิปทำไมเป็นหน้าตาแบบนี้ทำไมตอนทำเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่เลยค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยด้วยความที่ว่า AppSheet ค่อนข้าง responsive มากๆ ทั้งทุก device เลย ทั้งมือถือแท็บเล็ตแล้วก็เดสก์ท็อปนะคะ เราสามารถกดเลือกที่จะดูหน้าตามันได้เนาะโอเค ไปต่อ ขออนุญาตใช้หน้าตาของมือถือแล้วกันเนาะอ่ะ เรามาทดสอบกันว่าสิ่งที่แปมทำลงไป เป็นเยี่ยงไรกันบ้าง รวมเอกสารอ่ะ มันไม่เคยซื้อของเลยเหรอเนี่ย อ่ะ ซื้อมาแล้ว เปลี่ยนเป็น300เท่าไหร่นะ360 360ใส่สวยงามหน่อยนึง โอเค 360 จริงไหม อ๋อสอนกัน โอเค save ค่ะ จริงๆอ่ะ ข้อเสียของเจ้า AppSheet อะค่ะ คือเรื่อง cache มันดีก็ต่อเมื่อเขาเรียกว่าอะไรอะมันดีก็ต่อเมื่อในการเรียกงานใช้งานง่ายเนาะ เพียงแต่ว่าติด cache ค่อนข้างบ่อย อาจจะต้อง refresh สักนิดนึง refresh นี่เรากดตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่มาแล้วต่าย 360 เมื่อสักครู่เลย กดเปิดไฟล์ดูซิจะเป็นเยี่ยงไร น่ะ 360 มาเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆ เอาแบบได้ใจความเนาะกับวิธีการดึงไฟล์ PDF จาก Google Drive มาแสดงผลใน AppSheet ขั้นตอนที่ 1 บอกเลยว่าการแสดงผลแสดงไฟล์ PDF อะค่ะ มีหลากหลายวิธีมาก เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ บาย